โรงเรียนมารีอุปถัมภ์ชัยภูมิ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ครูเบิร์ตนะครับมาในวิชาสังคมศึกษานะครับ เนื้อหาของสาระที่สามนะครับก็คือเศรษฐศาสตร์นะครับจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับอยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับให้นักเรียนเปิดไปเลยนะครับส่วนนักเรียนคนไหนที่ไม่ได้เอาหนังสือกลับบ้านก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะให้ มาตามทีหลังก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ วันนี้ครูเบิร์ตจะมาในเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ภาษีและการแข่งขันทางการค้า ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าภาษีก่อนนะครับ ภาษีคืออะไร ภาษีก็คือเงินนั่นแหละครับเงิน ให้นักเรียนจำไว้นะครับภาษีก็คือเงินใครคนไหนถามก็บอกว่าเงินเลยนะครับเงินแต่เงินนี้ คือเงินอะไร แล้วเอาไปใช้ทำอะไรนี่คือจุดประสงค์นะครับที่จะต้องมารู้นะครับ ภาษีก็คือเงินที่รัฐบาล เรียกเก็บ แล้วเก็บจากใคร เก็บจากผู้ที่มีรายได้นะครับ ผู้ที่มีรายได้คือ คนประเภทไหนแบบไหนก็คือคนที่มีประกอบอาชีพแหละครับที่ได้รับเงินเดือนที่ได้รับจากการขายของรับอะไรก็แล้วแต่ที่มีรายได้เข้าบัญชีนั่นแหละครับเขาเรียกว่าคนที่มีรายได้ภาษีเหล่านี้นะเงินเหล่านี้เขาเอาไปใช้ทำอะไรก็คือหนึ่งเอาไปสร้างโรงพยาบาล โรงเรียนสร้างถนนหนทางให้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนั่นแหละครับทีนี้ เรามาดูประเภทของภาษีกันบ้างนะครับ ภาษีมีอยู่กี่ประเภทนักเรียนดูนะภาษีมีอยู่สองประเภทนะครับก็คือภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อม ความหมายตรงๆเลยนะครับภาษีทางตรงก็คือภาษีที่ผู้ที่มีรายได้เอาไปเสียโดยตรงเลยนะครับเอาไปเสียโดยตรงเลย นะครับ ภาษีโดยตรงเนี่ยก็มีภาษีที่เรียกเก็บกับคนธรรมดาเขาเรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือพวกที่มีเงินเดือนนั่นแหละครับ สองภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีเงินเงินได้นิติบุคคลก็คือภาษีผู้ที่ เป็นผู้ประกอบการเจ้าของบริษัทห้างร้านต่างๆนั่นแหละครับที่จะต้องเสียภาษีนะครับนี่คือภาษีทางตรงนะครับ ส่วนภาษีประเภทที่สองคือภาษีทางอ้อม อันนี้ก็อ้อมๆเลยนะครับอ้อมเลยนะครับก็คือการ ไม่ได้เสียโดยตรงอ่ะก็อย่างเช่นภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้บริโภคนะครับและผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระไปให้ผู้อื่นเสียภาษีแทนอย่างเช่นนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือภาษีที่เรียกเก็บจากผู้ที่ซื้อสินค้านั่นเองนะครับปกติแล้วสินค้าเนี่ย ราคาทุนมาเนี่ยมันจะถูกมากนะครับ ราคาทุนมันจะถูกมากแต่พอเมื่อบวกภาษีเข้าไปมันก็จะเพิ่มตามราคานะครับโดยที่คนที่ไปซื้อสินค้านั้นจะต้องจ่ายค่าสินค้าแล้วก็รวมภาษีภายในตัวด้วยมันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วครับเวลาเราไปยื่นเงินปุ๊บกับแคชเชียร์เขารับมาปุ๊บ สแกนปั๊บแล้วก็ออกมาเป็นใบเสร็จ แสดงว่าคุณเสียภาษีไปแล้วอ่าเด็กๆคนไหนสงสัยอยากจะถามว่า เอาคุณครู หนูไม่มีรายได้แต่หนูไปซื้อของที่ร้านค้า ที่เซเว่นอะอะไรประมาณเนี้ย ร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ย แล้วหนูเป็นผู้ที่เสียภาษีไหมคะเสียครับ คุณเสียแบบอัตโนมัติเลยนะครับก็คือ สินค้าทุกอย่างเขารวมค่าภาษีมาแล้วอัตโนมัติอยู่แล้วเอาละฮะทีนี้เรามาดูนะครับ เมื่อกี้นี้มาทบทวนนะครับ ภาษีก็คือเงิน เงินที่รัฐบาลเก็บจากผู้ที่มีรายได้นั่นเอง แล้วเงินที่รัฐบาลเก็บไปนั้นก็คือเอาไปพัฒนาประเทศนั่นแหละครับใช้ในการสร้างต่างๆเพื่อบริการ ประชาชน แล้วภาษีก็จะมีสองประเภทก็คือภาษีทางตรงและทางอ้อมนะสามารถย้อนกลับไปฟังเมื่อกี้นี้ได้นะครับ ทีนี้อย่างที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าภาษีนั้นรัฐบาลเรียกเก็บเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาประเทศทีนี้เนื้อหานี้จะมาอยู่ในหัวข้อสินค้าและบริการที่รัฐจัดให้แก่ประชาชน เอาละครับ ทีนี้เราจะมาดูความหมายนะครับมันจะมีอยู่สองคำที่น่าสนใจก็คือคำว่าสินค้าและบริการ มาทบทวนนะครับครูครูเบิร์ตได้บอกไปแล้วนะว่าสินค้าและบริการคืออะไรอันนี้เรามาทบทวนนะครับ สินค้าก็คือสิ่งของนั่นเองสิ่งของแบบไหนก็คือสิ่งของที่เราเอาเงินไปซื้อนั่นแหละแล้วเราได้สิ่งของนั้นมาแลกกับเงินนั่นแหละนั้นเขาเรียกว่าสินค้านะครับส่วนบริการบริการคืออะไรบริการก็คือการอำนวยความสะดวกนั่นเอง การอำนวยความสะดวกคุณอาจจะมีอาจจะเสียเงินหรือ อาจจะฟรีก็ได้นะครับ อำนวยความสะดวกก็คือการที่เราได้รับความสะดวกนั่นแหละนะครับ บางครั้งเราก็ไป เสียเงินค่าบริการนะอย่างเช่นเราไปล้างรถ การที่เราล้างรถนั้นเราไม่ได้สินค้าอะไรกลับมาเลยนะครับเราไม่ได้สิ่งของอะไรกลับมาแต่เราได้รถเรากลับมา เราโดยที่เราไม่ต้องล้างเองนั่นแหละครับเราสะดวกไหมครับสะดวกนะครับเราไม่ต้องล้างเองเลย แต่เราต้องจ่ายเงินค่าล้างให้เขานั่นแหละเขาเรียกว่าค่าบริการ นะครับค่าบริการ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าสินค้าและบริการที่รัฐจัดให้แก่ประชาชนนั้นเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างหนึ่ง หนึ่งครูจะมาพูดในแง่ของสินค้าก่อนนะครับหนึ่งสินค้าที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชนอย่างเช่นไฟฟ้า ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ รัฐบาลจัดไฟฟ้าให้เรานะครับเพื่อที่ให้เราอำนวยความสะดวกง่ายต่อการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับสองน้ำประปาน้ำประปาก็นั่นแหละครับก็เราก็ต้องจ่าย แล้วก็ บางอย่างสินค้าที่รัฐบาล จัดสรรมาเพื่อที่จะขายให้ประชาชนแต่ บางอย่าง สินค้าเนี่ยมันจะถูกกว่าปกติอันนั้นก็ถือว่าเป็นสินค้าที่รัฐบาลจัดมาให้ประชาชนเพื่อ เพื่อให้ประชาชนได้ ได้รับความสะดวกแล้วก็ได้รับการใช้จ่ายสินค้าที่ถูกนะครับ ส่วนต่อไปนะครับบริการที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชน อย่างที่ครูบอกนะครับรัฐบาล ก็จะนำเงินเนี่ยมาสร้างมาบริการสร้างสิ่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนก็อย่างเช่นถนนนะครับ เพื่อที่จะเดินทางสะดวกขับรถก็เดินทางสะดวกนะครับสวนสาธารณะ โรงเรียนและโรงพยาบาล นะครับสิ่งของเหล่านี้ที่เป็นของส่วนรวมนะครับล้วนแล้วแต่เป็นที่รัฐบาลจัดให้ทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปนะครับบทบาทของประชาชนในการเสียภาษีทำไมทุกคนถึงต้องเสียภาษีการเสียภาษีนี้มันดียังไง ทุกคน มีหน้าที่เสียภาษีก็เพื่อที่จะให้เอาเงินนี้มาพัฒนาประเทศนะครับมีประโยชน์ก็คือ เอาไว้บริการประชาชนก็เหมือนกับ กลับมาตอบแทนเราเนี่ยแหละครับเงินเราก็เหมือนกลับมาตอบแทนเรา นะครับเอาละทีนี้นะครับครูอยากจะให้นักเรียนทุกคนลองคิดช่วยกันดูสิครับว่า มีอะไรบ้าง นักเรียนช่วยกันคิดนะครับมีอะไรบ้างที่ ที่เกิดจากภาษีของเราบ้างที่ประชาชนจ่ายไปแล้วประชาชนได้รับอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับอลองคิดช่วยกันนะครับ อ่าครูให้เวลาคิดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับครูจะฝากงาน สำหรับนักเรียนที่เอาหนังสือกลับบ้านนะครับส่วนใครที่ไม่เอากลับบ้านไม่เป็นไรนะครับอย่าซีเรียสนะครับ นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลนะครับฝากผู้ปกครองด้วยนะครับไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับส่วนใครที่เอาหนังสือกลับบ้าน ให้เปิดแบบฝึกหัดนะครับไปที่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับจะมี กิจกรรม นะครับงานให้นักเรียนทำ จะมีภาพอยู่เก้าภาพ นะครับให้นักเรียนติ๊กถูกนะครับใน วงกลมนะครับสีขาวๆนะครับว่า ภาพไหนนะครับเป็นภาพสินค้าและบริการที่รัฐบาลจัดให้บ้าง ถ้าภาพไหนคิดว่าใช่ให้ติ๊กถูกลงไปในภาพนั้นนะครับส่วนภาพไหนไม่ใช่ให้เว้นไว้นะครับให้เว้นไว้ ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับและก็หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับข้อที่สองสรุปแล้ววันนี้ครูจะให้ทำหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดและหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับข้อหนึ่งใหญ่ข้อสองใหญ่แล้วก็ข้อสามใหญ่ ง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนไปอ่านนะครับไปอ่านโจทย์แล้วก็ทำนะครับ ครูเบิร์ตคิดว่า ทุกคนทำได้นะครับครูขอใจช่วยนะครับ หวังว่า ทุกคนจะทำเสร็จ นะครับ เดี๋ยว คราวหน้าชั่วโมงหน้าคาบหน้านะครับเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ